ฉันไม่ดูตามาตาเรือ กวาดเอาแกงเนื้อ ตีหนึ่งเหลือพอดี ในกุดลวงปี ไม่มีใคร เอ้าเหตุนางฟ้าเธอมากับบัวพลิก โดพี่ไอ้ไร เพลงโอ้ เพลงจะมาก่อนแปลกเป็น แปลกแปลกเป็น ไอ้นี่กูตื้อว่าเพลงจะอยู่แปลกหันเออมึงเคยฟังเพลงหันไหม เพลงเออเพลงไอ้ร้อยเพลงอะไรแล้วตีว่าไอ้ร้อยก้องเบายาวก้องเบายาวเออไอ้ไอ้ร้อยคนไม่มีท่วม ใช่กูว่าไอ้นายนั่งเราทำแกงกับเบายาวสักเพลงเพลงร้อยคนท่วมมีแต่เพลงกี้ไม่ทุก
อ่าเรื่องอิทธิรา
อารมณ์ใจ น้องสาว ช่วยจังน้องสาวกับปีไปไหมน้อง
ไอ้เปรต
ไอ้แดงมึงแหละมันว่ากูเหมือนนาเด็ด
อ่ะ เด็กได้เปรตความรู้มันหนาเด็ด
มันว่าเปลือก็แดงนะ
มันว่าหนาไอ้เปรต
อ๋อด่ากูว่าไอ้เปรต
เออ
อ๋ออีพี่
แกไม่ต้องมาด่าฉันว่าปิงกี้ นางเอกำการุนเหมือนกัน
คุณลุงว่าอะไรนะ
มากับว่านางเอกมันได้กี่พุนครับ
ขอบใจค่ะ ไอ้เสียงออกอย่างไร กูได้ยินอยู่เฟย น้องสาว มาลมต้องลงบนปีที่น้อง มาได้น้อง
ไอ้บ้า ไอ้คนจรหมอนมิน
เจงมันว่ากูนำลายบูด
น้อย
อันนั้นมันว่ามอนมิน มันโรเปลือเลย แต่ว่ามอนกูมินตกโลกเลยหญิง ป้าแม่มอแลกินมอว่ามอนกวนมีจาตา
ซอย
เป็นดวง
พอหลาเหลืองบ้า แปลกแปลก แกไม่ต้องมาคุยกับฉันในหน้าวัว
อ๋ออีพี่ มึงอย่าทำอะไร จึงมึงอีช่วยสักแต่ไรแต่ว่ากับกูมึงไม่เอาอยู่แล้ว
แรงไอ้ร้อย มึงเมามาจากไหนไอ้หนุ่มมึงเมาแบบเนี้ย
ผมเมามาจาก ฮาเรวาน
งานอะไรอ่ะ
แต่ว่าผมเมามาจาก งานแต่งงานที่ร้านบวช
งานร้อยก็
งานแต่งงานที่ร้านบวช
งานแต่งงานเลยล้านบวช
ว่าล้านเจ้าเมียมันแต่งงานซึ่งล้านบ่าวกูมันออกหักเลยซึ่งมันบวช จริง
เออ
พอเจ้ากูตายแล้วแล้ว
เดี๋ยวน้อย
มึงไปอ่านร่วมกันนะเจงนั้นที่ล้านบ่าวกูแต่งงาน
อืม